สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผม ก็จะเป็นในลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ค่ำคืนนี้ในคลิปนี้ก็จะลงใน สี่ แนวทางนะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ของเราลาวกาชาดเนี่ยผมไม่ได้ลงเนาะผมลงเป็นดาวโจนส์ VIP ผลที่ออกนะครับสามหกเจ็ดหนึ่งสามนะครับพี่ๆของเราเนี่ยรอบแรกเนี่ย สายรูดแล้วก็ตัวเด่นเนี่ยมาทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเนาะใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เจ็ดแล้วก็ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง สามเสียดายที่เจาะไม่โดนนะครับ ในรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ star ให้สามกับเก้ารูดเก้านะครับผลที่ออกหก ห้า แปด ศูนย์ เก้าใครรูดที่เก้าเข้าไปที่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้าในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนนี้ผมให้เก้ากับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้าอันนี้หลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับมาสายรูดเนาะสองรอบนะครับสายเจาะหนึ่งรอบนะครับก็ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกด้วยท่านใดที่มีโชคเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมเนาะก็ฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะลง คิว อาร์ Code ในช่องชุมชนเนาะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มใหม่นะครับพี่ๆเนาะเป็นกลุ่มใหม่นะครับย้ำเนาะนะครับก็ยังยังไม่มีพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่ถ้าเกิดเข้าในพรุ่งนี้ก็จะเป็น พี่ๆสมาชิกคนแรกด้วยนะครับ สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆหนึ่งกับเจ็ดตัวเน้น เจ็ด แปด เจ็ด สองแล้วก็หนึ่ง สอง นะครับอันนี้ลาวกาชาดนะครับผมเขียนไว้แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เขียนเดี๋ยวจะไม่ทันพี่ๆสมาชิกนะครับ ต้องขอโทษที่ลงดึกด้วยนะครับผม ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับหก รูดสองตัวเน้นสอง หนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็หก หนึ่งนะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับอันนี้หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผม หุ้นดาวโจนส์ปกติผมให้ห้ากับเจ็ดนะครับ ตัวเน้นห้า สาม ห้า เก้า แล้วก็ เจ็ด สาม นะครับผม ท่านใดชื่นชอบเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆส่วนนะครับลาดาวโจนส์ star เนาะ ดาวโจนส์ star ผมก็มีแถมให้นะครับพี่ๆ อันนี้เลยนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเนาะ นะครับสำหรับดาวโจนส์ star นะครับผม ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะดาวโจนส์ star เนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเนาะน่าจะได้ติดตามแนวทางอยู่สำหรับดาวโจนส์ star เนี่ยผมว่ามาบ่อยมากๆนะครับน้อยนักที่จะหลุดเนาะนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือว่าท่านใดชอบในลาวกาชาดก็ตรงนี้นะครับผม เอา ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ